สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล เอฟเอคัพนะครับรอบรองชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซปะทะสิงห์ผงาดนะครับแอสตันวิลล่านะครับจะเตะกันที่สนามเวมบลีย์นะครับในวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 5 ทุ่ม 15 นาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมคริสตัลพาเลซก่อนกันละกันนะครับคริสตัลพาเลซนะครับฟอร์มในลีกนะตอนนี้เรียกได้ว่าประคองตัวให้จบฤดูกาลก็พอนะครับแล้วก็พร้อมทุ่มสรรพกำลังนะครับทุกอย่างเพื่อมาเล่นในเกม FA Cup นะครับเพราะว่ามันเหลือแค่2แมตช์ไงใช่ไหมรอบรองชนะเลิศแล้วก็ชิงแล้วก็แชมป์นะครับอาจจะได้เป็นแชมป์ในปีนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพาเลซเนี่ยเต็มที่แน่นอนเพราะว่าแมตช์ล่าสุดนะครับเรียกได้ว่าจัดตัวสำรองแบบว่า เรียกได้ว่าไม่เอาตัวแทบไม่เอาตัวจริงลงเลยนะครับในการเจอกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็สามารถเสมอกันไปได้2-2นะครับแล้วฟอร์มในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยพาเลซก็เหมือนว่าทิ้งแล้วนะครับว่าทีมมันก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรไม่ได้ลุ้นไปถ้วยอะไรนะครับไม่ได้ลุ้นหนีตกชั้นก็ประคองทีมไปนะครับมีก่อนหน้านั้นน่ะก็มีเจอกับ บอร์นมัธนะครับแล้ว2นัดถัดมาเนี่ยนะครับโดนแมนซิตี้กับนิวคาสเซิลนะครับยิงใส่ไป 5-2 แล้วก็ 5-0 นะครับในลีกนัดล่าสุดเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เรียกได้ว่าไม่ได้จัดตัวจริงลงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองซะมากกว่าเพื่อเก็บไว้เล่นในแมตช์นี้นั่นเองนะครับแต่ก็ยังสามารถเสมอไปได้2-2นะครับโดยอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำจากลูกฟรีคิกมาตินโอเดการ์ดเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษและเป็นยาคุบคิวิออนะครับขึ้นโขกโล่งๆเข้าไปนะครับนาทีที่ 27 พาเลซตีเสมอจากอดัมวอร์ตันนะครับเปิดบอลย้อนมาตรงเขตโทษนะครับเป็นเอลเบชีเอเซ่เนี่ยวิ่งมาบอลเล่นะครับบอลกระดอนพื้นเช็ดเสาเข้าไปนะครับนาทีที่ 42 นะครับอาร์เซนอลขึ้นนำจากเลโทซายิงด้วยซ้ายบอลฉลับแม็กซองลาคัวนะครับเบียดเสาเข้าไปอาร์เซนอลก็ขึ้นนำ 2-1 ครึ่งหลังพาเลซตามตีเสมอ 2-2 นะครับจากความผิดพลาดของวิลเลียมซาลิบากองหลังอาร์เซนอลที่ส่งบอลให้เพื่อนไม่ดีนะครับและเป็นชองฟิลิปมาเตต้าคู่หอกสำรองของทีมแย่งบอลมาครองได้นะครับส่วนโอกาสยิงไกลทันทีก็เข้าประตูไปเป็น 2-2 นะครับหลังเกมโอลิเวอร์ กาสเนอร์นะครับกุนซือของพาเลซก็ได้ทีคุยโวแล้วเป็นแผนการอยู่แล้วนะครับเล็งเป้าไปที่ตำแหน่งการยืนของดาบิดรายาและทำให้เดโกนบุกแบ่งแต้มได้สำเร็จนะครับคืออาร์เซนอลเขาก็ไม่เดือดร้อนแล้วเพราะว่าเขาก็ทิ้งนะครับแต่จริงๆมันก็ควรชนะนะมันเพราะว่าทางพาเลซส่งสำรองลงซะเยอะนะครับด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นเนี่ยผมยังรีวิวไว้เลยว่ายังไงเนี่ยอาร์เซนอลก็น่าจะชนะมากกว่าแต่กลายเป็นว่าอาร์เซนอลก็ปล่อยซะอย่างนั้นนะครับมันก็เป็นปัญหาของอาร์เซนอลไปนะครับเดี๋ยวต้องไปคุยกันใน part ของอาร์เซนอลอีกทีนะครับในส่วนของพาเลซเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีเกม FA Cup ก็คือแมตช์นี้ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บเนี่ยก็ยังมีนะครับชาดิลีอาร์ตนะครับชิดูโคเล่นะครับแล้วก็เบนชิเวลที่ยืมตัวมาเชลซีต้องรอเช็คฟิตอีกทีนะครับ ไปดูความพร้อมของทางฝั่งแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับวิลล่าเนี่ยลูกทีมของเอเมรี่นะครับเรียกได้ว่าแพ้แค่แมตช์เดียวนะครับใน5นัดหลังสุดก็คือการไปเยือนเปแอสเชนั่นเองครับที่เหลือเนี่ยชนะรวดเลยนะครับรวมถึง 2 นัดล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านนะครับชนะไปเชไป 3-2 นะครับแล้วก็ถล่มทางนิวคาสเซิลไป 4-1 นะครับตอนนี้ประตูในส่วนของการไป UCL ยังได้ลุ้นอยู่นะครับรวมถึง FA Cup ก็เหลืออีก 2 แมตช์เช่นกันเพราะฉะนั้นโอเนเอเมรี่เนี่ยหวังว่าจะได้ 1 แชมป์นะครับจากการคุมทีมแอสตันวิลล่าให้ได้นะครับในฤดูกาลนี้เลยนะครับและในส่วนของนัดล่าสุดนะครับต้องบุกไปเยือนซิตี้จุดที่น่าสนใจคือซิตี้ชนะตลอดทั้ง 14 เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกในการพบกับวิลล่าและยิง 2 เป็นอย่างต่ำใน 13 นัดหลังสุดนะครับส่วนครั้งสุดท้ายที่พ่ายคาบ้านต่อวิลล่าคือในปี 2007 นะครับการจัดตัวนะครับมีเกม FA คัพเราอยู่ทั้งคู่นะครับก็จัดตัวหลักลงสนามถึง 10 ตำแหน่งนะครับมีสำรองแค่จาคอบแรมซี่คนเดียวนะครับสำหรับวิลล่าแล้วก็เป็นซิตี้ขึ้นนำก่อนตั้งแต่ที่ 7 จังหวะที่โอมาโมสนะครับได้ขึ้นเกมฝั่งซ้ายพาบอลไปถึงเส้นหลังแล้วตบเข้ากลางให้แบโดซิลวาวิ่งมาจบสกอร์ด้วยเท้าขวานะครับมาติเนสนะครับปัดบอลได้แต่ไม่สำเร็จนาทีที่ 16 วิลล่าได้จุดโทษนะครับเป็นมาคาแรชฟอร์ดลุกขึ้นมายิง 1-1 นะครับ เกมทำท่าจะจบกันด้วย 1-1 นะแต่ว่านาทีบาปนะครับเชนวีโดกูนะครับมายิงให้ทาง แมนซิตี้นะครับขึ้นนำ 2-1 แล้วก็จบเกมไปด้วยนะครับสกอร์นี้เลยนะครับแล้วจะจบเกมนะครับรอยคีมที่มาเป็น commentator เพื่อชื่นชมฟอร์มของมาคาแรชฟอร์ดนะครับหลังยิงประตูให้กับวิลล่าได้แม้ว่าสุดท้ายจะแพ้ก็ตามว่าแรชฟอร์ดเนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามของซิตี้ในคืนนี้เลยนะมีโอกาสครั้งใหญ่จริงๆในครึ่งหลังแต่เมื่อมีพื้นที่ว่างอยู่หน้าเขาเขาก็เก่งพอกับผู้เล่นคนอื่นลองทำก็หลังซี่เขาก็เป็นฝันร้ายเช่นกันนะครับก็ปัญหาของวิลล่าคือเล่นได้ไม่ดีนักและผลต่างประตูก็เป็นปัญหาว่าเขาจัดการกันได้ดีแต่เสียประตูในช่วงท้ายเกมนั่นทำให้เสียประตูง่ายเกินไปจะมีจุดพลิกผันจุดหรือ2จุดแต่คุณต้องพยายามดึงมันกลับมาให้ได้อย่าแพ้และรักษาโมเมนตัมเอาไว้นะครับนี่ก็มีการพูดถึงนะครับภาพรวมแล้วก็พูดถึงแรชฟอร์ดว่าสามารถยกระดับนะครับตัวเองเนี่ยเรายกระดับทีมวิลล่าได้ด้วยนะครับตอนนี้ลงเล่นไปกับวิลล่านะครับ4ประตูกับ6แอสซิสต์ที่ช่วยวิลล่ายิงได้ด้วยโอ้โหเยอะกว่าตอนอยู่กับแมนยูซะอีกนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของวิลล่านะตอนนี้ไม่มีใครเลยนะครับพร้อมลงสนามในทุกตำแหน่งนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมนะครับเคยเจอกันมา 56 ครั้งพาเลซชนะไป 17 วิลล่าชนะ 23 นะครับเสมอกันไป 16 ล่าสุดเจอกันในลีกช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่สนามแห่งนี้นะครับพาเลซชนะ 4-1 นะครับพาเลซไม่แพ้วิลล่าในการเจอกันในบ้านตัวเอง3ครั้งหลังสุดนะครับพาเลซยังไม่แพ้ใครในบ้าน5นัดหลังสุดวิลล่ายิงได้อย่างน้อย1ประตูใน18นัดหลังสุดนะครับถ้าพาเลซยิงนำก่อน 1-0 นะครับในบ้านโอกาสชนะ 92% แต่นี้มันสนามกลางเนาะแต่ว่าถือว่าพาเลซเป็นทีมเหย้าแล้วกันนะเพราะว่าเขาจับฉลากได้นะครับใน อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับเป็นฝั่งทีมเหย้า 4 นัดหลังสุดของวิลล่าแพ้แค่1นัดนะครับทั้ง2ทีมไม่ชนะในลีกมาทั้งคู่นะครับคริสตัลพาเลซนะครับยิงมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 1.67 ประตูต่อนัดวิลล่ามีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนนะครับอยู่ที่ 1.32 ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งคริสตัลพาเลซก่อนก็แล้วกันนะครับก็ชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าวัย 27 ปีชาวฝรั่งเศสในที่แล้วยิง1ประตูทำให้ตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว 40 นัดทุกรายการยิง 17 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นคนยิงประตูให้ทีมเยอะที่สุดตอนนี้สำหรับสถิติในการเจอกับวิลล่านะครับเจอกันไป8ครั้งยิงไป 5 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์นะครับ ในส่วนของแอสตันวิลล่านะครับก็จะเป็นมาคาแรดฟอร์ดนักเตะตัวยืมนะครับแต่ดันมาเล่นได้ดีกับวิลล่านะครับกองหน้าวัย 27 ปีนะครับเล่นปีกซ้ายได้ด้วยนะครับได้แล้วยิงประตูตอนนี้เราเล่นให้วิลล่าทั้งหมด 15 นัดยิงไป 3 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์นะครับถ้ารวมทั้งฤดูกาลกับแมนยูด้วย 41 นัดทุกรายการยิง 11 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์นะครับสถิติในการเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับเจอกันมาแล้วนะครับทั้งหมด 17 ครั้งยิงไป 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังหลักของวิลล่าชุดนี้เลยนะครับช่วยยกระดับทีมแล้วก็มีข่าวว่าน่าจะนะครับย้ายมาอยู่วิลล่านี่แหละนะครับคือโรเบน อโมริมก็น่าจะปล่อยแรชฟอร์ดออกจากทีมนะครับด้วยเรื่องของค่าเหนื่อยด้วยนะครับเพราะต้องเอาไปจ่ายตัวอื่นที่จะซื้อเข้ามาใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรชฟอร์ดก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องย้ายออกจากทีมไปนะครับต้องมาดูว่าจะอยู่ที่วิลล่าต่อหรือไปที่อื่นนะครับซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งคริสตัลพาเลซก่อนก็แล้วกันนะครับพาเลซเนี่ยจะได้คิริชาร์ดนะครับพลเทอร์แบนกลับมาช่วยทีมในนัดนี้นะครับและพักตัวหลัก 5 คนที่ได้พักนัดที่แล้วนะก็จะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยโอลิเวอร์ กาสเนอร์นะครับจะมาในระบบเดิมนะครับที่ชำนาญเลยคือ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับดีนเฮเดอร์สันนะครับกองหลังเซนทรัพ3คนคริสติชาร์ดมาร์คซองละขวดและมาร์เกฮีนะครับกลาง4คนวิงแบ็คขวาใช้เดนิมุนยอสตรงกลาง2คนดาบอตตันและเจฟสันเลอร์มานะครับวิงแบ็คซ้ายเป็นทารินมิเชลนะครับตัวรุก2คนอิเมลาซากับไอบริชีเอเซ่นะครับซึ่งซาก็พังมาในที่แล้วด้วยเอเซ่ลงตัวจริงก็ตามแต่ว่าก็ได้เปลี่ยนออกในช่วงครึ่งหลังนะครับหน้าเป้าช่องฟิลิปมาเจต้านะครับนี่ก็อีกคนหนึ่งเช่นกันนะที่แหมไม่รู้จะอยู่กับพาเลซนานไหมเพราะว่าฟอร์มดีเหลือเกินนะครับอันนี้ก็เป็นฝั่งวิลล่านะเป็นฝั่งพาเลซนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งวิลล่ากันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นตัวจริงของแอสตันวิลล่าที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนี้นะครับวิลล่านี่โชคดีมากๆนะครับไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นเลยนะครับเราจะเห็นว่าวิลล่าเนี่ยใช้ตัวหลักในนัดที่แล้วแต่ก็มีตัวทีเด็ดหลายคนที่สลับลงสำรองมาและจะกลับมายืนตัวจริงนัดนี้นะครับที่คาดเดายากน่าจะเป็นในส่วนกองหน้าว่าอูไนเอเมรี่เนี่ยจะใช้เป็นโอลิเวอร์กินนะครับหน้าเป้าของทีมคนเดิมหรือว่าใช้มาคาแรชฟอร์ดเนี่ยไปยืนหน้าเป้าเลยนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูมา1เอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับกลาง4คนแบ็คขวาไมตี้แคชนะครับ2คนเอลิคอนซ่ากับอัลตอเลสนะครับทางซ้ายเป็นลูกาดีนนะครับกลางรับ2คนเป็นบูบาก้ากามาร่ากับอามาดูโอนาน่านะครับตัวรุก3คนปีกขวาใช้มอร์แกนโรเจอร์ตรงกลางมาโกอาเซซิโอนะครับทางซ้ายจอห์นแม็กกินนะครับ หน้าเป้านะครับนัดนี้ขออนุญาตเดาว่าจะเป็นมาคาแรชฟอร์ดได้ลงสนามก่อนนะครับโอ้โหมีปัญหาแน่นอนนะโอลิเวอร์กินออกมาบ่นแล้วนะครับหลังจากที่เตรียมทำสถิติกับวิลล่านะอลูกาน่าอาจจะย้ายก็ได้นะครับทัศนะนัดนี้นะครับวิลล่าเนี่ยฟอร์มแรงแต่ก็เพิ่งแพ้มาหยกๆนะครับส่วนคริสตัลพาเลซมักจะมีสถิติแพ้ยากเวลาเจอวิลล่าด้วยนะครับขออนุญาตให้ผลนะครับคู่นี้มันเล่นสนามกลางเสมอกันสุดมาแน่นอนนะครับ2-2นะครับแล้วไปตัดสินในช่วงทดเวลาเจ็บ ช่วงต่อเวลานะครับหรือจุดโทษก็แล้วกันนะครับหากชอบคอนเทนต์ไซนี้ของน้องเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับมีข่าวเกี่ยวกับการทัวร์เอเชียนะครับซึ่งทางเพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทัวร์แน่นอนนะครับในการไปดูลิเวอร์พูลที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็ไปดูลิเวอร์พูลที่ญี่ปุ่นนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับอยากไปในราคาไม่แพงนะครับมีทัวร์จัดเตรียมให้ได้ดูบอลแน่นอนเนี่ยติดตามเพจไปดูบอลได้ไว้ก่อนได้เลยนะครับที่ Line @gotostadium หรือไปที่ Facebook เพจไปดูบอลได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับตอนนี้อาร์เซนอลนะครับถ้าเกิดใครตามข่าวอยู่นะมีทัวร์นะครับ pre-season ที่สิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงนะครับซึ่งทางเพจไปดูบอลเนี่ยเรามีการจัดทริปจัดทัวร์ด้วยนะสำหรับใครที่นะครับสนใจนะครับราคาไม่แพงราคาไม่แรงนะไปกับเราไปกับไปดูบอลนะครับสนุกแน่นอนนะครับยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ Line @gotostadium หรือว่า ค้นหาเพจไปดูบอลบน Facebook ได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
ท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปนะครับนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับในฤดูกาล 2024-2025 ตอนนี้เพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับแล้วก็พร้อมออกได้แน่นอนแล้วนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลและเข้ามานะครับปรึกษาเรื่องการเดินทางได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดมีน้อยจริงๆอย่างที่บอกว่าเป็นปีอีเวนต์หนึ่งไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นการส่งโมซาลาเทรนต์แล้วก็ฟันไดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อ Line @gotostadium นะครับกับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี 2022-2023 นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า 100 แมตช์เลยทีเดียวนะครับ